สวัสดีค่ะ กีรตาพาตะลอนนะคะ วันนี้เราก็ยังคงอยู่กันในวัดในบริเวณเกาะเมืองนะคะ อยากจะบอกว่าในบริเวณเกาะเมืองเนี่ยมีวัดเยอะมากเลยจริงๆนะคะ บางวัดเนี่ย เราไม่เคยรู้ด้วยซ้ำว่ามีวัดนี้อยู่นะคะ บางที่แบบเราจะไปวัดที่เราจะไปอย่างเงี้ย เราก็ไปเจอวัดที่เราแบบ เอ๊ะ มันมีวัดตรงนี้นี่หว่าอะไรประมาณนี้เนี่ย เอาเป็นว่าแบบตอนแรกกะว่าจะใช้เวลาในพื้นที่เกาะเมืองเนี่ยประมาณสักเดือนหนึ่งก็น่าจะเรียบร้อยเลยค่ะ โอ้ ทำไปเล่นไปนะคะ ไม่เสร็จนะคะ <laughs> คือ วันนี้ก็เลยแบบ ขอใช้ เวลา ตอนนี้นะคะ มาที่วัด พระรามนะคะ จริงๆวัดเนี้ยเราผ่านไปผ่านมาหลายรอบมากเลยนะคะ เพราะว่าวัดเนี้ยจะอยู่ใกล้กับเอ่อ วัด เอ่อวิหารมงคลบพิตรนะคะ ซึ่งก็คืออุทยาน ประวัติศาสตร์นะคะ ซึ่งจะอยู่ฝั่งตรงข้ามกัน จริงๆก็ไม่ถึงกับฝั่งตรงข้ามนะ ก็คือเยื้องๆกันนะคะ จริงๆแล้วเนี่ย วัดวัดพระรามเนี่ย ถ้าถ้าเอาจริงๆนะ มันจะอยู่ระหว่างวิหารมงคลบพิตรกับคุ้มขุนแผนมากกว่า มันไม่ได้ตรงข้ามกันพอดีนะคะ แต่ว่าโอเค เอาเป็นว่าเข้าใจง่ายๆแล้วกันว่าอยู่ตรงข้ามแล้วกันนะคะ ตอนนี้เราอยู่หน้าวัดละ เรากำลังจะเดินเข้าไปด้านในนะคะ คือในส่วนของวัดพระรามนะ ผู้ที่สร้างคือสมเด็จพระราเมศวรนะคะ สร้างขึ้นเพื่อถวายพระบรมศพ ถวายเพลิงพระบรมศพ สมเด็จพ่อพระราชบิดาก็คือ พระเจ้าอู่ทองนะคะ แต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยกว่าจะสร้างวัดนี้สำเร็จเรียบร้อยก็มาในรุ่นของ สมเด็จพระบรมไตรโลกนาถนะคะ มุมเนี้ย จะเหมือนกับเวลาที่เราไปถ่ายที่วัดชัยวัฒนารามเลยเนาะ หรือแม้กระทั่งที่เราไปที่วัดพุทธเอ่อวัดบรมพุทธารามเมื่อสักครู่นี้ก็เหมือนกันนะคะ ก่อนหน้านี้ อี พี ก่อนหน้านี้ค่ะ คือลักษณะว่าเวลาที่เราเดินกำลังจะเดินผ่านซุ้มประตูกำแพงเข้าไปในในในเขตของวัดเนี่ย เราจะต้องเห็นพระปรางประธานแบบนี้เลย เหมือนกับ เหมือนเป็นแพทเทิร์นเลยเหมือนกันนะคะ เนี่ยค่ะ โอเคนะคะ เราเดินเข้าไปเลยละกัน นี่เราเข้ามาในเขตพื้นที่ของวัดแล้วนะคะอ่าในเขตของบริเวณกำแพงกำแพงวัดแล้วนะคะ ก็เนี่ยค่ะ เข้ามาปุ๊บ ก็จะเป็นลักษณะว่าเราจะเจอเอ่อวิหาร วิหารก่อนเลยนะคะ แล้วก็ตรงด้านหน้าของเรานั่นคือพระปรางประธาน ก็ถ้าเกิด เดาไม่ผิดด้านหลังของพระปรางประธานก็จะต้องเป็นพระอุโบสถ นะคะ ลักษณะการสร้างก็จะเป็นแพทเทิร์นแบบนี้นะคะ แล้วก็ในส่วนของด้านข้างเนี่ยก็จะเป็นเจดีย์ เห็นไหมคะ เขาเรียกว่าเจดีย์ลายนะคะ เจดีย์ลายคืออะไร ก็คือเจดีย์ที่อยู่รอบล้อมรอบพระปราง ก็คือเจดีย์ที่อยู่ในเขตของกำแพง แต่ว่าอยู่ในรอบๆพระปราง พระอุโบสถ แล้วก็วิหารอะไรประมาณนี้ค่ะ เรียกรวมๆกันว่าเจดีย์ลายนะคะ ส่วนเขาจะสร้างไว้เพื่อเก็บอะไรเนี่ยก็แล้วแต่นะคะ แต่ละที่ บางที่อาจจะสร้างไว้เก็บอัฐิของกษัตริย์องค์ไหน หรือว่าคนที่มีคนที่สำเอ่อคนเขาเรียกอะไรนะ ผู้ที่แบบ เอ่อเจ้านายสำคัญสำคัญนะคะ ที่ไม่รู้จะใช้คำพูดยังไงให้เข้าใจง่ายเนาะ คือในแต่ละวัดเนี่ยเขาก็จะเหมือนกับสร้างขึ้นเพื่อกับ ให้กับเอ่อพระมหากษัตริย์ นะคะ แต่ละองค์ และในแต่ละวัดก็จะต้องมีแบบเจดีย์ที่จะบรรจุอัฐิของ กษัตริย์ แต่ละองค์เหมือนกันนะคะ แต่ที่เนี่ย เบื้องต้นก็คืออย่างที่บอกว่า เอ่อพระราเมศวรเป็นคนสร้างวัดนี้นะคะ เพื่อที่จะ เอ่อ มี ตั้งพระบรมศพของพระเจ้าอู่ทองแล้วก็เผาที่นี่นะคะ แล้วก็เสร็จแล้วเนี่ยกว่าจะสร้างเสร็จสมบูรณ์ก็คือในในรุ่นของสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถนะคะ ตามนี้นะคะ เขาบอกว่าจริงๆแล้วบริเวณตรงเนี้ยก่อนหน้านี้นะคะ รอบๆเนี่ยค่ะ บริเวณที่อยู่นอกกำแพงเนี่ยเขาเรียกว่าหนองสโหน นะคะ แล้ว มันก็ไม่ได้แบบว่าเป็นบึงใหญ่ขนาดนี้นะคะ แต่เนื่องจากว่า อ่าอยุธยาเนี่ยมันเป็นเป็นเกาะเมืองถูกไหมคะ เวลาจะมีการสร้างวังสร้างวัดหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาก็ต้องมีการขุดดินขึ้นมา ขุดไปขุดมาจนแบบมันมันลึกมากอะค่ะ แล้วก็ก่อนหน้านี้ก็เขาจะเรียกว่าบึงชีชีชีชัน หรือชีจันอะไรสักอย่างเนี่ยนะคะ ถ้าออกเสียงผิดต้องขอโทษด้วยนะคะ แล้วพอตอนหลังเนี่ยเขาก็มาเรียกเป็นบึงพระราม ซึ่งกี้เองก็จะทันในยุคของบึงพระรามนะ เพราะว่าเรามา เรารู้จักบึงพระราม มานานแล้วเหมือนกันนะคะ แต่ว่าบึงชีชันหรือบึงชีจันอะไรเนี่ย ไม่ไม่รู้จักนะคะ คิดว่าน่าเป็นชื่อก่อนหน้านี้ แต่ก่อนหน้านี้เขาเรียกว่าหนองสโหนนะคะ ซึ่งในส่วนของตรงนั้นเนี่ยเอาเอาเป็นว่าขอ <laughs> ไม่ลงในรายละเอียดลึกแล้วกันนะคะ แต่ว่า ประมาณประมาณคร่าวๆก็คือประมาณนี้ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูตรงไหนก่อนดีล่ะ ดูพระวิหารก่อนก็ได้ค่ะ นะคะ เดินเข้ามาจากประตูก็คือจะเห็นก่อนเลยนะคะ เนี่ยค่ะ พระวิหารเนี่ยตั้งอยู่ทางทิศตะวันออกของพระปรางประธานนะคะ ลักษณะเป็นอาคารก่ออิฐถือปูนมีมุกหน้าหลังนะคะ มุกหลังเชื่อมกับระเบียงคดที่ล้อม รอบปรางประธาน เช่นเดียวกันกับพระอุโบสถด้านทิศตะวันออก นะคะ ปัจจุบันพระวิหารก็เหลือร่องรอยแค่เพียงส่วนของฐานอาคารเท่านั้นนะคะ นี่ค่ะ ขึ้นไปได้ เขาให้เขาเขาบอกว่าไงน่ะ เขาไม่ให้ปีนป่าย แสดงว่าขึ้นไม่ได้นะคะ ใช่ไหมอ่ะขึ้นไม่ได้ก็ไม่เป็นไรค่ะ ไม่ขึ้นก็ได้ค่ะ เนี่ยค่ะ อันนี้เป็นในส่วนของพระวิหารนะคะ อย่างที่บอกไป เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเราอ้อมซ้ายแล้วกันนะคะ ไปทางด้านซ้าย ซ้ายมือก็คือจะมีเนี่ยค่ะ เจดีย์อยู่หนึ่งสองสามสี่ที่เห็นแบบติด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 กันนี่คือสี่นะคะ แล้วก็ทางด้านข้างหลังตรงนู้นมีอีกหนึ่งสองนะคะ ซึ่งกี้ไม่รู้ว่าเขาใช้คือสร้างขึ้นเป็นเจดีย์แบบเป็นเจดีย์ลายเฉยๆ หรือว่าใช้บรรจุพระอัฐิของของใครนะคะ อันนี้ยังไม่รู้จริงๆ เพราะว่าก็เพิ่งเข้ามาพร้อมๆกันกับทุกคนเนี่ยนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้ในส่วนของบริเวณของวิหารนะคะ ลักษณะก็คล้ายๆกันนะคะ วิหารก็คือจะมีเนี่ยค่ะ แบบเนี้ย แล้วก็มีพระประธานอยู่ตรงนั้นนะคะอะไรอย่างที่บอกว่าตอนนี้คือก็เหลือให้เห็นแค่ฐานเท่านั้นเองนะคะเนี่ยค่ะ จะสังเกตว่าในส่วนของวิหารนะคะ วิหารพระปางประธาน หรือแม้กระทั่งคิดว่าพระอุโบสถด้านหลังก็คงจะเหมือนกันนะคะ คือมันจะมีเป็นคล้ายๆเหมือนเขาเรียกระเบียงคดใช่ไหมคะ เหมือนเป็นตัวกั้นน่ะ คือถ้าพูดให้เข้าใจง่ายๆนะกี้ว่าระเบียงคดมันก็คือเหมือนเป็นตัวกั้นระหว่าง ระหว่างการก่อสร้างอ่ะ นึกภาพออกไหมคะว่าเวลาเราสร้างสิ่งก่อสร้างที่อยู่ในเขตพื้นที่เดียวกันน่ะ คือถ้าเกิดคุณต้องการที่จะให้มีการแบ่งให้ชัดว่าเอออันนี้คืออุโบสถนะ อันนี้คือพระปรางหรือว่าอันนี้คือวิหารน่ะเขาก็ต้องมีการเหมือนกั้นห้องอ่ะ ถ้าภาษาแบบบ้านๆเราเวลาเราสร้างบ้านมันคือการกั้นห้องนั่นแหละ แต่ว่าถ้าเกิดในลักษณะของการก่อสร้างสไตล์อย่างเงี้ย มันคือเขาเรียกว่าระเบียงคดเนี่ยค่ะ คือระเบียงคดคืออะไรมันคือเนี่ยค่ะ มันคือทางเดินนะ มันก็คือทางเดินที่เราเดินได้นี่แหละ แต่ว่ามันจะกั้นระหว่าง ระหว่างชั้นๆน่ะ ที่จะอธิบายยังไงดีวะ ให้เข้าใจ คือจริงๆ คิดว่าทุกคนคงเข้าใจแหละว่ามันคืออะไรอะนะ เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ เนี่ย เนี่ย อย่างเงี้ย เขาเรียกว่าระเบียงคดเห็นไหม เนี่ย เห็นไหมคะ อันนี้มันก็จะกั้นในส่วนของพื้นที่ที่เขาทำเจดีย์เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ เขาจะมีตรงนี้กั้นไว้ แล้วตรงนี้เป็นทางเดินได้ ส่วนฝั่งนี้เขาก็จะกั้นในส่วนของฝั่งที่เป็นปางประธานเหมือนกัน เนี่ย อย่างเงี้ยเขาเรียกว่าเจเขาเรียกว่าระเบียงคดเป็นแบบนี้ เห็นไหมคะ คือที่นี่สังเกตดูไม่ไม่ให้ขึ้นไปเลยสักที่นะคะ สันนิษฐานว่าตรงนี้มันใกล้น้ำด้วยอ่ะ มันใกล้บึงอ่ะ ถ้าเกิดขึ้นไปมันอาจจะมีการถล่มทลายลงมาได้เหมือนกัน วัดนี้ใหญ่มากนะคะ วัดนี้ถือว่าใหญ่มากเลยทีเดียว อันนี้คือพระปางประธาน เนี่ยค่ะ ลักษณะการก่อสร้างจะคล้ายๆเจดีย์ที่วัดราชบูรณะเลย คล้ายๆเจดีย์ปางประธานที่วัดราชบูรณะ แล้วก็คล้ายๆกับพระปางที่วัดชัยวัฒนาราม ใช้คำว่าคล้ายๆแล้วกันนะคะ เพราะว่าไม่ไม่ คือสังเกตดูตรงด้านข้างตรงตรงตรงด้านบนเห็นไหมคะ จะมีครุฑอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ ตรงข้างตรงด้าน ถ้ากี้จำไม่ผิดนะ เราเราไม่ได้เดินไปด้านข้างนะเนี่ย เห็นไหมคะ ตรงเนี้ย น่าจะเป็นพระพุทธรูปเหมือนกับที่วัด เอ่อที่ที่พระปรางราชบูรณะ สูงมากเลยนะคะเนี่ย ความสูงน่าจะพอกันกับพระปรางราชบูรณะ หรือเผลอๆอาจจะสูงกว่าสักนิดหน่อยด้วยนะเนี่ย สูงน่าจะสูงกว่านะคะ เพราะว่ากี้เคยขึ้นที่พระปรางราชบูรณะมาแล้วขาสั่นกันเลยทีเดียวนะคะ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ ไม่ให้ไม่ให้ปีนเลยนะคะ อย่างที่บอกว่าที่เนี่ย มันอยู่มันสร้างอยู่กลางบึงอะค่ะ รอบๆเนี่ยมันคือบึงบึงพระราม มันเป็นน้ำทั้งนั้นเลย แล้วอาจจะเป็นเพราะว่าเขาก็กลัวความปลอดภัยด้วยนะคะ ถ้าปีนขึ้นไปเกิดมันถล่มโค่นลงมานี่งานใหญ่เลยนะคะ ในส่วนของพระปรางประธานนะคะ จะเป็นเจดีย์ทรงปราง ก่ออิฐถือปูนนะคะ ตกแต่งด้วยลายปูนปั้น ทิศเหนือและทิศใต้มีปรางขนาดย่อมสององค์ตั้งอยู่บนฐานเดียวกันนะคะ บริเวณชั้นฐานมีเจดีย์ประจำมุม เป็นเจดีย์ทรงปราสาท ยอดประดับด้วยพุทธรูปปูนปั้นปางต่างๆนะคะ เนี่ยค่ะ ตามนี้เลย เนี่ยค่ะ เพราะถ้าเกิดเรามัวมานั่งอ่านนี่เราจะไม่ได้เดินดูนะคะ เราอยากจะใช้เวลาเดินดูให้ให้ครบนะคะ นี่ตอนนี้เราอยู่มาอยู่ในส่วนของ เอ่อพระปราง ประธานตรงกลางแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ จะให้ดู ที่นี่เจดีย์ลายเยอะมากเลยนะคะ เจดีย์ล้อมรอบเยอะมากเลย แล้วก็พระพุทธรูปที่อยู่ตรง เอ่อ เขาเรียกอะไรนะคะ เอ่อ กำแพงระเบียงคดเนี่ย ก็จะไม่ค่อยเหลือให้เราเห็นอะไรมากแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ เหลือเท่าที่เราเห็นเนี่ยค่ะ อ๋อ อันนี้เขาจะเป็นแผนผังว่า เอ่อ ในเรื่องของเขาสร้างเขาเนี่ย เนี่ยค่ะ นี่เป็นแผนผังของเจดีย์ ปางประธานตรงนี้นะคะ โอเคเนาะ เอาไงดี เราจะเดินไปด้านใน ซึ่งกี้คิดว่ามันขึ้นไปไม่ได้อะเนาะ เราขอเดินไปรอบนอกแล้วกัน ถ้างั้นเดี๋ยวเราออกไปข้างนอกนะคะ นะคะ สงสารคุณผู้ชมจังเลยอะ คือเราไม่ได้เอาไม้กันสั่นมานะคะ ซึ่งอย่างที่บอกว่า กี้ก็พยายามจะเดินให้มันช้าๆนะ ภาพจะได้ไม่สั่นไง <laughs> เนี่ยค่ะ สูงมากจริงๆนะคะเนี่ย สวยมากด้วย ตอนแรกเนี่ยที่จะมาทำคลิป กีรตาพาตลอน แล้วก็พามาเที่ยวในส่วนของ พระนครศรีอยุธยานะ กี้บอกเลยนะ ตอนแรกกี้แบบกังวลเหมือนกันว่า เอ๊ะ จะทำได้ไหมเนาะ เราชอบประวัติศาสตร์ก็จริงนะคะ เราชอบของเก่าแต่ว่า ในเรื่องของความรู้หรืออะไรเงี้ย เราอาจจะไม่ได้เจนจัดเท่ากับพวกที่เขาแบบเรียนรู้มาทางด้านนี้โดยตรงนะ แต่เอาจริงๆนะคะว่าตอนแรกเราก็กะว่าเราจะทำแบบ พามาเที่ยวเฉยๆ แต่ยิ่งมาก็ยิ่งรู้สึกแบบหลงไหลอะ จริงๆนะคะ เพราะว่า ในการที่เราจะมาเที่ยวโบราณสถานต่างๆพวกเนี้ย เอาจริงๆเหอะ ถ้าไม่รู้ข้อมูลไม่หนุกเลยนี่ จะให้เห็นร่องรอยว่าเมื่อคืนฝนตกหนักมากนะคะ เนี่ยค่ะ ฝนตกน้ำมันก็จะขังอยู่ในเนี้ยแบบเนี้ย ชุ่มชื่น วันนี้ก็เลยได้อานิสงส์เลยไม่ร้อนเท่าไหร่นะคะ ไม่งั้นกิรตินี่ตัวเกรียมทุกวันเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ย้อนแสงบ้างอะไรบ้างก็ขออภัยกันนิดนึงนะคะ เพราะว่าเราถ่ายแบบเรียวเลยนะคะ อยากให้ดูสดๆจริงๆว่าเออมันเป็นแบบไหนอะไรเงี้ยนะคะ เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ บางทีแบบเราก็อยากจะพูดให้มันละเอียดยิบเลยนะ แต่บางทีก็แบบ มันเยอะมากนะคะ ดีเทลเยอะมากจริงๆ ก็ดูชมภาพกันไปก่อนละกัน ใหญ่ไม่ใหญ่ไม่รู้เดินเอาเหนื่อยเลยนะคะเนี่ย เนี่ยค่ะ ตรงส่วนนั้นก็จะเป็นแบบเห็นไหมคะ ด้านข้างก็จะเป็นวิหารนะคะ วัดนี้ก็อย่างที่บอกนะคะ พื้นที่ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะคะ เนี่ยค่ะ คือรอบๆเนี่ย คือตอนนี้เราอยู่ในส่วนของพระปรางประธานใช่ไหมคะ เพราะเมื่อกี้เราเดินผ่านมาแล้วใช่ไหมคะ ด้านหน้าเป็นวิหารถูกไหมคะ ด้านหน้าเป็นวิหาร อันนี้เป็นปางประธานที่อยู่ตรงกลางนะคะ แล้วก็จะล้อมรอบด้วยเนี่ยค่ะ ได้ด้วยระเบียงคดแบบนี้นะคะ เนี่ยเห็นไหม แล้วก็มีทางเดินให้เราเดินออกไป สันนิษฐานว่าเนี่ยตรงนี้ที่เรากำลังแพนไปนะคะ ตรงจุดตรงนี้น่าจะมีพระพุทธรูปประดิษฐานอยู่ในทุกๆมุมเลยนะ แต่ว่าตอนนี้ก็ไม่เหลือแล้ว ให้เห็นอยู่แค่นี้นะคะ คือถ้ามีฐานแบบนี้แสดงว่าเดิมเนี่ยมีพระพุทธรูป ดูจากกำแพงด้านหลังก็พอจะ อนุมานได้ว่าต้องมีพุทธรูปแน่นอน เคยมีพุทธรูปอยู่ตรงนี้ นะคะ เนี่ยค่ะ ในส่วนของพระพุทธรูปด้านที่อยู่ตรงกำแพงต่างๆ เห็นไหมคะ ก็ ไม่เหลืออะไรให้เราเห็นแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ เมื่อกี้ขอเดินไปให้สุดเลยแล้วกันนะคะ เนี่ยค่ะ จริงๆวัดนี้ถ้าเทียบกันกับที่วัดราชบูรณะน่ะ ถือว่าวัดนี้ยังมีความสมบูรณ์อยู่มากกว่านะคะ เดี๋ยวเราจะเดินไปให้สุดเลยนะคะ จริงๆระหว่างทางที่เราเดินอยู่รอบๆพระปรางเนี่ย จะมีทางเชื่อมต่อไปที่ตรงด้านหลังที่เป็นพระอุโบสถได้นะคะ มีประตูออกไปได้ สามทางสี่ทางนะคะ เท่าที่เห็นตอนนี้นะคะ โอเค เดี๋ยว เราผ่านไปทางนู้นก่อนนะคะ นี่ นี่เหมือนกันเห็นไหมคะ ฝั่งนี้ก็จะเหมือนกับฝั่งด้านนู้นที่เราเดินผ่านมาเมื่อสักครู่นี้นะคะ สังเกตดูว่าเนี่ยตรงจุดที่ มีผนังอยู่ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นพระพุทธรูป ตั้งอยู่แน่นอน เนี่ยค่ะ แต่ว่าตอนนี้ก็คือไม่เหลือแล้ว นะคะ เนี่ยค่ะ ล้อมรอบเลย เอ่อ ลักษณะที่มีเขาเรียกว่ากำ กำแพงที่อยู่ล้อมรอบพระปรางประธานแบบนี้นะคะ คือถ้านึกภาพไม่ออกให้นึกถึงที่วัดพุทธไทยสวรรค์ เพราะว่าที่นั่นเนี่ยยังมีความสมบูรณ์อยู่ แล้วก็ คือยังเห็นภาพได้ว่ารอบๆพระปรางประธานเนี่ย ถ้าเกิดว่ามีกำแพงแบบนี้ใช่ไหมคะ แล้วมีพุทธรูปแบบเนี้ย ก็คือว่าจะมี เรียงรายอยู่อย่างนี้เลย แต่ที่นี่ไม่เหลืออะไรแล้วนะคะ ก็จะเหลือเป็นแบบนี้ให้เราเห็น นะคะ ทางด้านหลังก็จะเป็นวิหาร ที่นี่มีวิหารเล็กๆอยู่หลายที่เหมือนกันนะคะ แต่ว่าทางด้านนี้รู้สึกจะกำลังบูรณะปฏิสังขรณ์อยู่ เราจะไม่เดินไปในส่วนที่เขากำลังทำเนาะ เนี่ยค่ะ พระปรางราชบูรณะ สังเกตว่าที่ ในเขตของโบราณสถานอยุธยาเนี่ย มีต้นพุทราตลอดเวลาเลยนะคะ ที่นี่ก็มีนะคะ เห็นไหมคะ โอเค งั้นเดี๋ยวเรา เดินออกไปทางด้านพระอุโบสถด้านหลังเลยนะคะ ตามมาเลย เนี่ยค่ะ นี่ในในส่วนของพระอุโบสถนะคะ นี่ นี่เราเดินออกมาแล้วนะคะ นี่พระอุโบสถ เห็นไหมคะ เราเดินผิดทางหรือเปล่าเนี่ย ไม่ผิดนะคะ คิดว่าด้านหน้าน่าจะขึ้นไปได้ ถ้าขึ้นไม่ได้ก็ คือในส่วนของชั้นล่างเนี่ยน่าจะขึ้นได้ แต่ในส่วนของชั้นที่เป็นข้างบนพระอุโบสถไม่รู้ว่าเขาให้ขึ้นหรือเปล่านะคะ คือถ้ามีป้ายไม่ให้ขึ้นเราก็จะไม่ขึ้นนะ อย่างที่บอกว่ามาเที่ยวโบราณสถานเนี่ยต้องให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่นะคะ เนี่ยค่ะ พื้นที่